ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ช่องทางการติดตามนะครับผมใครอยากจะจ้างนะครับก็ เอ่อทักไปในเพจได้นะครับ Star Barter ครับทั้ง ไอ จี TikTok แฟนเพจครับ
อ่า โอเค
จากเกินไปที่ผมได้ติดตาม
เอาไหมพี่เกด
คิดพอไหม ทั้งคู่จ๋างานคู่อีกแล้ว
รัวๆเลยช่วง
ครับ
เออรัวๆเลยช่วงนี้
นี้ มันขายเป็นแพ็กเกจหรือว่า
รู้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็ไม่รู้ support กันค่ะก็
อ่
ครับ
มีใช่
า
ก็น่ารักดีก็มาช่วยค่ะ
อ่า
ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยแบบว่า
<laughs> แล้วเรา ร้องเพลงสองอีเวนต์เลย
ใช่ครับทั้งสองอีเวนต์เลยครับจริงๆแล้วเรามีอีเวนต์คู่กันค่อนข้างที่จะบ่อยครับตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงกลางกลางปีละ
อืม อืม
แล้วช่วงนี้เขาก็เพิ่งแบบทำอีเวนต์ทำอะไรได้ได้มากขึ้น
อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราได้มาเป็นแขกรับเชิญ
อืม
ให้กับการเปิดตัวของของมุกดา
อื
ใช่ครับก็มามา
ม
support มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาร่วม สร้างสีสันสร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆด้วยครับ
เออ
หลังจากนี้จะมีให้เห็นอีกไหม
มีครับคงงานคู่มีเรื่อยๆเลยครับมีเรื่อยๆเลยเดือนหน้าก็มี
งานคู่มีเรื่อย
เดี๋ยวนั้นก็มี
ใช่ครับมีเรื่อยๆเลยครับ
งั้น ถ้าอย่างนั้นอย่างโปรเจกต์ที่วางไว้อย่าง fan meeting เราสองคนก็แทบจะไม่ต้องซ้อมแล้วเนาะเพราะแบบขึ้นขึ้นบนเวทีก็คือ
แทบจะไม่ใช่ครับ ขึ้นเวทีเอ่อใช่ครับขึ้นเวทีจริงบ่อยแล้วน่าจะเตรียมงานกันเลยแหละครับ
เอาอยู่เลย อืม
ว่าจะเป็นช่วงไหน
จริงๆจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่คิดไว้มานาน fan meet มันมันจะได้เกิดขึ้น
ๆได้เกิดค่ะ
เออ
ได้ได้ได้
ได้ได้แน่ๆ
confirm
confirm
ครับ
เออ
เพราะว่ามีมีถามคุยคุยกันแล้วเหมือนกันค่ะ
ครับ
จริงจริงจริงๆคือเราคิดไว้ว่ามันน่าจะได้ในช่วงประมาณเมื่อไหร่สำหรับเรา
นี่แหละครับหลังจากที่เข้มปิดกล้องแหละครับเพราะตอนนี้ช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกันมานานแล้วแล้วตอนนี้มุกดาก็เริ่มว่างแล้ว
มีกำหนด อืม
เข้มก็เดี๋ยวปิดกล้อง ในเรื่องของละคร
ว่างไหม
ในเรื่องของละครก็เริ่มว่างเข้มก็เดี๋ยวปิดกล้องก็จะมีเวลาในการคุยกันในในการวางรูปแบบว่าอยากจะทำให้แฟนแฟนคลับแบบแบบไหนอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เพิ่มเติม
แต่
เห็นว่าใกล้วันเกิดของทั้งคู่แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้มีการคิดเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์กันยังไงบ้างไหม
ตอนนี้เหรอ ยังไม่มีอะไรเลย
หรือว่าจะไปเซอร์ไพรส์กันทีเดียวในงาน fan meet เลยหรือยังไง
ไม่ค่ะคือคือเรายังไม่ได้นัดวันกันเพราะว่าปกติเวลาเรานัดกันเราจะนัดแบบรวมๆมีพี่หนิงด้วยทุกๆคนที่แบบเป็นเพื่อนสนิทก็จะแบบมาทีเดียวเลยจบวันเดียวอะไรเงี้ย
อ่าอืม อืม อืม เมื่อปีเมื่อปีที่แล้วเราได้อะไรนะข้อมือ
ปีนู่นอีกปีหนึ่ง
อีปีหนึ่ง
สองปีที่แล้ว
ใช่สองปีเอ้ยเออสองปีที่แล้วใช่
ใช่ใช่ก่อนโควิด
แต่ละปีมันต้องทำการบ้านหนักขึ้นไหมถ้าเราเป็นแบบนี้
ปีที่แล้วไม่ใช่
จริงๆแล้วแล้วแต่แหละครับแล้วแต่ว่าโอกาสโอกาสของเราที่อยากจะให้ในรูปแบบไหนที่เราอยากจะอยากจะให้ได้อย่างปีที่แล้วเราไม่สามารถที่จะจัดงานได้หรืออาจจะไม่ได้แบบแทบจะไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่ามันช่วงโควิดช่วงที่เราแบบ ต้อง อยู่อยู่ที่บ้านกันอะไรเงี้ย ถ้าปีนี้จัดงานอะไรได้มันก็คงมีของขวัญมีอะไรที่เราอยากจะให้แหละครับ
แสดงว่าเมื่อปีที่แล้วไม่ได้ให้
ปีที่แล้วให้อะไรนะ
ได้ไหม
<laughs> ผมก็ลืมแล้ว
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อ๋อเอาแล้ว
เอาแล้ว
ให้ป่ะ
ไม่ได้
ได้ให้ไหม
ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้
ไม่เหรอ
ไม่
แล้วแล้วเราเราให้
ไม่มีเหรอ
เออ ทำไมเพิ่งมานึกได้
อ้าว
อ่ะตอนนี้เขากำลังเถียงกันอยู่นะคะ
แล้วแล้วแล้วเราได้ให้เขาไหมใน
ใช่เหรอ
ฮะ
ในตอนวันเกิดเขาปีที่แล้ว
มันจำไม่ได้มัน
มันนานมากอ่ะ
มันนานนานมาแล้วครับ
เออหรืออาจจะนัดกันรวมๆไปกินข้าว
แต่รู้ว่าเจอกันเจอกันบ่อยแต่ว่าไม่ไม่ได้จำว่าแบบว่าเราให้อะไรกันขนาดนั้นบ้าง
ใช่ใช่ อืม จริงๆช่วงเวลาพิเศษมันมันมีค่อนข้างบ่อยครับจะวันเกิดจะวันอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้อยู่ด้วยกัน
อืม อืม อืม
ได้แลกเปลี่ยนของขวัญกันก็มีครับมีมีมีเรื่อย
จริงๆอย่างหลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าละครเข้มมุกจะมันมันจะมีโอกาสกลับมาเล่นด้วยกันอีกไหม
หนูคิดว่าถ้าจังหวะเวลามันได้จริงๆน่าน่าจะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกัน
ๆอืม
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังตัวตัวมุกก็ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรที่เปิดมาคู่กับเข้มแต่ว่าเข้มก็มีงานที่ยังถ่ายไม่เสร็จน่าจะสองเรื่องอยู่แล้วด้วย
ใช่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 
ด้วยจังหวะเวลาทุกอย่างมันยังไม่ตรงกันด้วย
เพราะอย่างแบบคุณแม่เราเขาก็ให้สัมภาษณ์พี่หนิงเขาบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเวลาลูกๆที่เล่น love scene อะต่อไปเขาจะไม่บังคับแล้ว
อ๋อเพราะ
เพราะเขา
อืมเพราะเขา
ว่าเขาไป love scene หนักๆ
ได้เข้าฉาก
เพราะเขารู้
มาแล้ว
เองเออ
แล้วว่า love scene หนักๆเป็นยังไง
เออเราจะไปเอาคืนเขาเหรอในวันนั้นที่ที่เขาถ่ายกับพี่ธัญญา
ครับ
ก็แซวนะ
จริงๆว่าจะไปหาครับจริงๆว่าจะไปหาแหละแต่แก
ไปขับรถไป
เออ
ไม่ยอม
หา
เขาไม่ให้เข้าเข้าเขาไม่ให้เราเข้าไปดูเหรอ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าอย่ามานะล็อกบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบเข้มขับไปป่ะไปแกล้ง
จริงเหรอ
อืม
กัน
ก็กล่าวว่าจะไปเอาคืนแม่หนิง
ใช่เพราะแม่เขินไงเวลาเล่นซีน
ครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากไปนั่งหน้ามอเพื่อกดดัน
เออ เออเขาเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เขารู้ซึ้งแล้วว่าแบบเอาอีกเอาอีก
อืมใช่
แล้วเราได้มีโอกาสได้ดูไหม
ดูแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ขนลุก ขนลุกอยู่
ผมมันไม่กล้าดูเพราะพอมันสนิทแล้วเรา
ทำไมอ่ะ
เราเขิน
มันเขินครับมันดูแล้วมันเขิน
ใช่พอพอเวลาเราสนิทเราดูแล้วเราเขินไม่ได้ขนลุกเราเขิน
เอ๊ะ
ใช่ใช่
หรอ
เพราะว่าเราเห็นเราเห็นแม่เราเป็นแบบเป็นคนตลกเป็นคนขำๆอะไรเงี้ยพอมาเห็น
เออ
moment นี้เราก็จะแบบอุ้ย
อืม เป็น moment ที่ไม่ค่อยได้เปิดเผยที่ไหนอะ
ใช
เอ่อ
มาเปิดเผยในในรูปแบบที่เป็นซีรีส์เป็นละครอย่างเงี้ยครับมันก็เลยไม่กล้าดู
อืม อืม
แต่ตอนนี้ฐานแฟนคลับของพี่หนิงกับพี่ธัญญาก็เยอะมากแล้วนะ
เออ
เขาเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่
เอ
เออ
ของวงการ
อ
แซงเราแล้ว
แซงไปแล้วครับ
แซงเราไปแล้วใช่
แซงไปแล้วแซงไปแล้ว
แซงเราไปแล้ว
เห็นว่าเรื่องนี้เราจะมีโปรเจกต์ทำกับแม่หนิงด้วยทำกันหลายคนเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็น
โปรเจกต์อะไรยังไงคะ
เพลงครับทำเพลงด้วยกันพี่หนิงก็จริงๆเขาเป็นโปรเจกต์ของนิลินแต่พอเนื้อเพลงที่เขียนออกมาแล้วเนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันตรงกับ
อืม
ตรงกับ ลูกๆทุกคนที่พี่หนิงดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่เปรี้ยวเป็น ยูโรเป็นพี่เบนเป็นเข้มเป็นมุกดาอะไรเงี้ยครับ
นิลิน
เป็นเอ่อนิรินด้วยใช่ครับก็เลยเรียกมาลองแบ่งท่อนกันแล้วก็อยากจะให้เพลงนี้เป็นเพลงของของทุกๆคนที่ร้องแล้วก็พอทุกคนได้ฟังทุกคนก็จะเข้าใจว่าเอ้ย character ของทุกคนมันอยู่ในเพลงนี้หมดเลย
อืมเป็นเหมือนซิงเกิลรวมทุกคนร้องแบ่งกันร้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะแบ่งกันร้องมันเป็นแบบความหมายดีๆ ซึ่งกันและกันของแบบพวกเราอะค่ะ อยากถ่ายทอดให้แบบ ให้คนดูได้เห็นว่าแบบมันเป็นยังไงใช่
จะได้ฟังกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
น่าจะ สิงหา
ครับที่วางไว้
คิดว่าน่าจะสิงหาค่ะ ที่วางไว้
อืม จะมี เอ็ม วี ให้ได้ดูด้วยไหม
มีมีค่ะ
มีครับมีมี
เออ
แต่ผมไม่ยอมเต้น
แล้วยัง เอ้าทำไมอ่ะ
ถ้าเต้นมันยากนะ
มันเป็นใช่
ถ้าเต้นยากอยู่
ถ้าเต้นยากมาก
หรอ มันเป็นแบบ
น่าจะต้องนิลินโซโล่คนเดียว
เออ
ไม่ไหว พอเต้นเป็น
อ่ะ
step แล้วมันแบบดูดูยากครับ ผู้หญิงเขาน่าจะชอบผู้หญิงชอบยูโรน่าจะชอบแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางผม
เอ อ ยูโรนะชอบ
ยูโรน่าจะชอบ
ยูโรน่าจะชอบ
ใช่ มันสไตล์ยูโรครับ
หรอเราลองแล้วเหรอใช่ไหมวะ
ดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่แล้ว <laughs> เขาส่งเขาส่งลายเต้นมาให้ดูแล้ว ผมว่าผมน่าจะเต้นไม่ได้ครับแม่
เออ
ถ้าเห็นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ในใน เอ็ม วี แหละครับ
เออ
แต่ขอเขาแล้วว่า ทั้งเพลงผมขอยืนร้องอย่างเดียว
อย่างในปีนี้ละครของมุกหรือเข้มจะมี on air ไหมของแต่ละคน
ของของมุกมุกยังไม่ทราบค่ะใช่
ต้องอยู่ที่ไทม์ไลน์ครับไทม์ไลน์ช่องครับว่าว่าจะ
อยู่ที่ไทำลาย
on ช่วงไหนเพราะว่าของมุกก็มี
มีเรื่องหนึ่งที่เป็นไฟน้ำค้าง
เรื่องหนึ่ง ของเข้มก็สองเรื่องที่ใกล้จะปิดละ ก็รอเดี๋ยวก็ต้องดูไทม์ไลน์ทางช่องอีกทีว่าเขาจะ
อืม จริงๆเราเห็น feedback กระแสแฟนคลับบ้างไหมที่เหมือนแบบบ่นหน่อยๆว่าจากแบบสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เหมือนจะแบบไม่ค่อยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ค่อยได้เข้าไปดูเลยครับเพราะส่วนใหญ่เข้มก็ถ่ายละคร
อืม
ทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่อะไรเงี้ยผมว่าผมเชื่อว่าผู้บริหารเขาคงมีการจัดการวางแผนอะไรไว้ทุกอย่างแล้วล่ะครับ
อืม อืม
ในในในการวาง
อืม
ในเรื่องของเวลาในเรื่องของละครอะไรก็แล้วแต่
อืม แล้วอย่างล่าสุดก็เห็นคุณพิงพลอยได้มีการไปขายของเราทั้งคู่จะต้องมีไปขายของบ้างไหมกับ
มุกก็ไปแล้วนี่ของบักกะบูอ่ะมุกก็ขาย
มุกไปมายัง
ที่ที่ไปขายของที่บักกะบูใช่ไหม บักกะบูช็อป
ไม่มุกไม่ได้ไปนะ
อ้าว
อ้าวแล้วที่ไปขายกับพี่นิวคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่เป็นถ่ายแบบเล่นๆ เป็นวิดีโอเล่นๆเฉย
อ๋อ
อ๋อ
ๆใช่ เข้มไปแล้วเหรอ
ยัง
อ่า
ยังไม่ไปทั้งคู่เลยค่ะ
ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปครับถ้าถ้าเกิดว่ามีสินค้าคงได้ไปครับ
เออ เออ
คง
ใช่
ยัง
ได้ไป
ยังได้เข้าไปดูไหมวันที่พิงพลอยขายเราเตรียมต้องเตรียมตัวยังไงถ้าเราต้องไปขายบ้าง
เขาเขาทำอะไรคะวันนั้น
<laughs> ไม่ได้ดูแล้ว
เข้าไปแจมกับพี่นิว
อ๋อหนูไม่เห็นน่ะหนูหนูหนูยังไม่เห็นว่ารูปแบบมันเป็นยังไง
อ๋อ
หนูก็เลยพูดไม่ถูก
อ๋อ อ๋อ แต่ก็คือถ้าเราจะต้องไปขายของหรือแบบไปไลฟ์ขายอะไรอย่างนี้ได้ได้ไหม
หนูสงสารคนดูหนูคงเงียบอะหนูพูดอะไรไม่ถูกเลย วันเนี้ยหนูเจอกล้องหนูก็แบบ
งั้นถ้างั้นก็ต้องมีเข้มไปด้วยจะได้ให้เขาช่วยพูด
ได้
ได้
ก็เข้มพูดเก่งอยู่แล้ว
คือหนูสะหนูใครก็ได้อยู่ข้างหนูหน่อยหนูพูดไม่เก่ง
เออ
ใช่
ถามทีมฟุตบอลเห็นว่ากลับมาทำฟุตบอลเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้แค่มาทำทีมทำทีม Star Brother ครับ ก็
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มแบบเริ่มซ้อมเริ่มอะไรได้ลงตัวแล้วครับ ก็รอแค่แบบรับงานในการโชว์ตัวในการเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ มาทำทีมของตัวเอง
อืมอันนี้ทำเพื่อการกุศลหรือเปล่า
ด้วยครับ ด้วยทำเพื่อการกุศลถ้าเกิดว่ามีที่ไหนที่เขาแบบอยากได้นักแสดงที่อยู่ในทีมไปเตะอะไรเงี้ยครับ เพื่อเพื่อเป็นการกุศลก็สามารถเรียกเข้ามาได้
อื
ใช่ครับเพราะพวกผมก็ทำเพจทำอะไรเรียบร้อยแล้ว
ม
แล้วก็ซ้อมกันทุกวันพฤหัสแล้วครับ
อืมอันนี้เราก็ต้องฟิตด้วยใช่ไหมตัวเราเอง
ฟิตด้วยครับ ฟิตด้วยฟิตด้วย หลังจากปิดกล้องก็น่าจะฟิตเพิ่มเติมฟิตหุ่นเพิ่มเติมครับ
อืม
ในการแข่ง
คาดหวังยังไงถึงกลับมาทำทีมอีกครั้งหนึ่ง
จริง ๆ เข้มชอบฟุตบอลอยู่แล้ว ชอบชอบมากด้วย ถ้าเกิดว่าแบบมีงานไหนที่มันแบบสาสามารถแบบเลี่ยงได้ในวันที่เราเตะ เราก็จะเลือกที่จะไปเตะบอล <laughs> ใช่ผมผมชอบฟุตบอลมากตั้งแต่เด็กเลยครับ มันเป็นกีฬาที่เราเราอยู่กับมันได้นาน
อืม ตำแหน่งไหนเอ่ย
เข้มเล่นปีกและหน้าครับ ปีกขวาและหน้า
ตัวยิง
ตัวยิงครับ ผมชอบยิง
แล้วมุกดาเคยไปเชียร์ไหมคะ
ไม่เคย
วันนี้ว่าจะไปอยู่ค่ะ
วันนี้ก็มีแข่งครับ วันนี้มีไอดอลลีกนี่เดี๋ยวเสร็จงานก็คงไปแข่งก็ชวนมุกไป
เอาวันนี้มี อ๋อ อ๋อ
มุกก็น่าจะไป ต้องไปนะ
เออน่าจะเนาะน่าจะ
ไม่คือวันนั้นอะนั่งเถียงกันว่าแบบมันมันเป็นยังไงหรอ เพราะว่าเราอะดูบอลไม่เป็นแค่นั้นเอง
เออ เออ
เพราะว่าเราก็แค่แบบ เออคนวิ่งกันอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราเข้าใจแค่นี้
เออเออ
แต่ว่าเข้มบอกว่าลองไปดูมันสนุก
เออ
ครับ
เดี๋ยวนั่งไปนานๆแต่มันจะอินไปเองให้ไปลองก่อน
เออ
ก็เลยแบบโอเคโอเคเดี๋ยวไปลองดูครั้งหนึ่ง
เวลาสาวๆไปเชียร์นี่เราเกรงไหม
ไม่ครับ เรามีสมาธิในการเตะฟุตบอลครับ
โอ้
แต่ก็อาจจะมีแอคหน่อย
อ่า
ไม่ต้องแอค เตะให้เข้าเถอะว่า คือถ้าไปแล้วแพ้เนี่ย มันไม่ดีนะ
อ่า
เออเขินใช่ไหม
มันจะเขินเอานะ
เตะผมก็คงแบบเดินกลางปีกอะ
อ่า
ในสนาม
เคยนับไหมว่าเคยนับไหม
ถ้าชนะมันจะอย่างนี้ได้ แต่ถ้าแพ้อะมันจะยังไง
อ๋อ แล้วก็ก็ห่อไง
เคยนับไหมว่าทำประตูไปกี่เท่าไหร่แล้ว
ที่แข่ง
แม่นไหม
รอบถ้าเป็นไอดอลลีกรอบแรกแค่ยิงไปสามครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นหลาย ๆ ที่ผมก็จะยิง
ยิงเข้านะยิงเข้านะ
เป็นคนยิงเข้าเองเลยเหรอ
ยิงเข้ายิงเข้าใช่เป็นใช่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 
เอา
เป็นผมเป็นคนยิงให้ทีมได้แชมป์ครับ
เออ
เออ
เดี๋ยวรอดูเลยวันนี้รอดู
อืมวันนี้ต้องไปดู
ถ้าไม่เข้า
วันนี้จะได้แชมป์ไหม
ถ้าไม่เข้านะ
คิดว่า
ตอนนี้เข้ารอบแล้วครับ เราเข้ารอบแล้ว ผมแค่เหลือแบบไปในรอบแบบลึกๆแล้ว เสร็จงานก็ต้องรีบไปหาพี่ๆเขาเพราะว่าคุณก้องห้วยไร่เขาเริ่มข่มขู่ผมแล้ว
อืม อ่า
ว่าถ้าไม่ไปบ้านผมอาจจะไหม้ได้
อ่า
อื
ผมก็เลยต้องรีบไปแล้วครับ
ม
อ่า โอเค โอเค
ใช่ ขอบคุณ